ซื้อ iPad MacBook ราคานักศึกษาต้องยืนยันสิทธิ์แล้วนะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ การซื้อสินค้าของ Apple นะคะ ก็คือปกติเนี่ยมันจะมีราคานักศึกษา ซึ่งเดิมเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรกันมากนักนะคะ ก็จะมีหลายคนที่เนียนๆไปใช้สิทธิ์นักศึกษาในการซื้อราคาพิเศษนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถซื้อในราคานักศึกษาได้แบบเนียนๆอีกต่อไป เพราะทุกการสั่งซื้อนะคะ จะต้องยืนยันตัวตนผ่าน Unidays ก่อนเท่านั้นนะคะ จากเดิมแค่เป็นทางเลือกนะ ตอนนี้ทุกครั้งที่เรากดสั่งซื้อนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปในส่วนของราคานักศึกษาเนี่ยจะต้องยืนยันตัวตนผ่าน Unidays เท่านั้น การยืนยันตัวตนผ่าน Unidays คืออะไรนะคะ ก็คือการที่เราต้องเข้าไปกรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยการใส่อีเมลของมหาวิทยาลัย หรือสถาบันการศึกษาที่เราได้รับการตอบรับเข้าไปแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือบุคลากรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะ ก็ต้องยืนยันตัวตนผ่าน Unidays ก่อนถึงจะสามารถสั่งซื้อสินค้าในราคานักศึกษาได้นั่นเองค่ะ วิธีการนะคะก็เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ หน้าสินค้าที่เราต้องการซื้อในราคานักศึกษาค่ะ เลือกสินค้าที่เราต้องการจากเดิมที่เราสามารถดูราคาหรือกดสั่งซื้อได้เลย แต่ตอนนี้จะไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือจะขึ้นให้ยืนยันสิทธิ์ผ่าน Unidays แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กรอกข้อมูลตามขั้นตอนไปเลย จนถึงขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือให้ใส่อีเมลของมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาที่เราสามารถเข้าถึงได้นะคะ แล้วก็ระบบจะส่งลิงก์เข้าไปในนั้น คุณจะต้องยืนยันสิทธิ์จากอีเมลตัวนั้นเพื่อกลับเข้ามาใช้สิทธิ์ในการสั่งซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Apple ในสิทธิ์ราคานักศึกษาได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ Apple ก็ได้กำหนดปริมาณการสั่งซื้อนั่นเองเพื่อไม่ให้เราซื้อไปให้คนอื่นต่อไปนะคะ โดยการจำกัดสิทธิ์นะคะ iMac Mac Pro ได้ 1 เครื่องต่อปี MacBook ได้ 1 เครื่องต่อปี Mac mini ก็ได้ 1 เครื่องต่อปีเช่นกันนะคะ แต่ iPad จะได้ 2 เครื่องต่อปี แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เช่นแบบ accessory ต่างๆเนี่ยได้ 2 ชิ้นต่อปี แล้วถ้าจะซื้อเกินล่ะ ซื้อเกินก็ต้องซื้อราคาเต็มแล้วนั่นเองค่ะ หรือว่าใช้สิทธิ์ของคนอื่นอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะที่ยืนยันตัวตนได้ถึงจะได้สิทธิ์ในการสั่งซื้อสินค้าเหล่านี้เท่านั้นนะคะ ก็ใครที่กำลังเล็งๆว่าเอ้ยเดี๋ยวปีหน้าตัวใหม่ออกจะใช้สิทธิ์ราคานักศึกษาในการซื้อนะคะ ก็ต้องดูข้อนี้ด้วยนะว่ามันต้องยืนยันตัวตนแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ น้องๆ ที่กำลังจะใช้สิทธินักศึกษาในการสั่งซื้อนะคะ รวมถึงลูกเพจด้วยที่สอบถามเข้ามาว่าเงื่อนไขในการยืนยันการสั่งซื้อเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อธิบายรายละเอียดไว้ในคลิปนี้เรียบร้อยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกด Favorite Page ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกๆการอัปเดตค่ะ iPhone iOS Thailand มี TikTok ด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ